ที่นี่คือที่ที่หม่ามีเรียนป.ตรีกับป.โท หม่ามีได้พบเพื่อนแล้วก็อาจารย์มากมายที่นี่ หัวหน้าของหม่ามีตอนนี้หม่ามีก็รู้จักพวกเขาผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาตอนเรียนป.โท ตอนนั้นหม่ามีรำคาญเขามากเลยล่ะ ทุกครั้งที่เขามาบรรยายที่มหาลัยเขาจะหัวเราะเยาะหม่ามีทุกรอบเลย พอใครมีอะไรไม่เข้าใจเขาจะเรียกหม่ามีออกไปอธิบายให้อายเล่น แค่เห็นเขาหม่ามีก็จะรีบหนีไปทางอื่นเลยล่ะ สุดท้ายก็ต้องจำใจเป็นลูกศิษย์ของเขาอย่างช่วยไม่ได้ หลายปีมานี้ก็ช่วยหม่ามีเรื่องงานหลายอย่างเลย คอยจัดการปัญหาที่หม่ามีเป็นคนก่อหม่ามีเลยเอาเวลาไปจดจ่อกับการพัฒนาตัวเองได้เต็มที่ ตัวเล็กหนูอยากไปโรงเรียนไหม ใจหนึ่งหม่ามีก็อยากให้หนูไปโรงเรียนนะ แต่อีกใจหนึ่งหม่ามีก็เป็นห่วงว่าลูกชายของหม่ามีน่ารักขนาดนี้ จะต้องพาลูกสะใภ้จากโรงเรียนอนุบาลกลับมาบ้านหลายคนแน่เลย ว้าว เอ๊ะ ทำไม สามีของเราถึงได้ใส่เสื้อผ้าสีขาวดำดูเรียบง่ายออกมาได้ดูเรียบหรูขนาดนี้นะ ป๊าป๊ากินไหมครับ เอ๊ะ เออ ตัวเล็กครั้งหน้าเรียกหม่ามีบ้างสิ หนูเรียกป๊าป๊า2 ครั้งแล้วหม่ามีเสียใจนะ ฮึ่งฮึ่ง คุณคะ วันนี้ฉันคุยกับตัวเล็กเรื่องไปโรงเรียนแล้ว เหมือนเขาจะยอมบ้างแล้ว หรือเราจะลองวิธีนี้ดี ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ต้องขอบคุณเธอนะ เพราะว่าตัวเล็กน่ารักแล้วก็ฉลาดอยู่แล้วตั้งหากล่ะค่ะ เมื่อก่อนคุณคงกังวลมากสินะคะ คนที่เป็นออทิสติกส่วนมากจะไม่ยอมพูด นานวันก็จะจมอยู่ในโลกของตัวเอง พอเวลาผ่านไปก็สูญเสียทักษะการพูดและการสื่อสาร และกลายเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองแท้จริง เธอเป็นหมอน่าจะเคยเจอเรื่องน่าเศร้าของผู้ป่วยออทิสติกไม่น้อย เรารู้ดีว่าโรคออทิสติกทำให้ผู้ป่วยกับครอบครัวของพวกเขาเจ็บปวดแค่ไหน การมีตัวตนอยู่ของผู้ป่วยออทิสติกก็ไม่ต่างอะไรกับการซ่อนระเบิดเวลาไว้ในบ้าน คนในครอบครัวไม่มีทางสบายใจได้เลยสักวัน ผู้ป่วยออทิสติกในระยะเริ่มแรกยังพอสื่อสารอย่างง่ายได้บ้าง แต่สำหรับคนที่เป็นออทิสติกขั้นรุนแรง พวกเขาจะปฏิเสธการสื่อสาร ไม่ยอมเรียนหนังสือ และปฏิเสธที่จะรับรู้ข้อมูลใดๆ ถึงขั้นที่ว่าประสาทสัมผัสทั้ง5จะเสื่อมลง ต่อให้ถูกไฟเผาหรือช็อตก็จะไม่รู้สึกอะไร นึกภาพไม่ออกเลย ตอนที่ตัวเล็กเพิ่งเป็นโรคออทิสติก เหอเฉียวหยานต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจไปเท่าไหร่ ถึงทำให้เขายอมสื่อสารผ่านตัวหนังสือได้ แถมยังให้เขามีความรู้อ่านเขียนได้คล่องอย่างที่เด็กแข็งแรงในวัยเดียวกันไม่สามารถทำได้ ภายใต้ภาวะออทิสติก ฉันว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวเล็กยอมพูดก็เพราะเธอชอบเรียกชื่อคนอื่นมาก วิธีการสื่อสารของเธอทำให้ฉันกับตัวเล็กพลอยเลียนแบบไปได้ด้วยโดยไม่รู้ตัวนะสองครั้งที่เขายอมพูดเป็นการเรียกชื่อทั้งสองครั้งเลย ฉันโชคดีจังค่ะที่มีนิสัยแบบนี้ เป็นโชคดีของฉันกับตัวเล็กต่างหากเล่า <laughs> ค่ะ วันรุ่งขึ้น ห้องทำงานแผนกสูตินรีเวช อะไรกันเนี่ย อารมณ์ดีขนาดนี้แถมยังเอาของกินมาให้ฉันตั้งเยอะแยะอีก ตัวเล็กของฉันยอมพูดแล้ว ฉันต้องอารมณ์ดีสิ ยินดีด้วยนะหมอฉิน ยินดีด้วยนะคะหมอฉิน ขอบใจนะทุกคน ฉันไม่รบกวนเวลาพวกเธอทำงานแล้วดีกว่า กลับก่อนนะ อีเย่เดี๋ยวฉันไปส่ง ที่บ้านเธอเลิกมากดดันเธอแล้วใช่ไหม อืม ใช่ ไม่มายุ่งกับเธอก็ดีแล้ว ของพวกนั้นที่ฉันให้เธอเมื่อกี้ ฉันซื้อมาเผื่อเพื่อนร่วมงานในแผนกเธอกับหัวหน้าด้วยนะ ใกล้ถึงช่วงประเมินความสามารถของเธอแล้ว น้ำใจเล็กน้อยๆพวกนี้จะช่วยเพิ่มความประทับใจให้เธอได้ ถ้ายังไม่พอไว้คราวหน้าฉันจะเอามาให้เยอะกว่านี้ อีแย่วขอบคุณนะ ยังไงก็เพื่อนกันนะตอนนี้ก็สายมากแล้ว ฉันต้องไปหาหัวหน้าแล้ว อืม ห้องทำงานของหัวหน้า เกรกหัวหน้าคะ หนิงฟังมาแล้ว เธอลองดูหน่อยว่าช่วยอะไรก็ได้บ้าง เขามารับศพจากอุบัติเหตุรถชนพวกนั้นเหรอคะ ยังดีที่ศพพวกนั้นไม่ได้เสียหายอะไรมาก เห็นว่ามีศพใหม่เพิ่งส่งมาร่างกายได้รับความเสียหายอย่างหนักเลย ต้องให้เขามาช่วยตกแต่งให้ อ๋อค่ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ อย่ากลัวจนฉี่ราดซะละฮะ ห้องดับจิตอยู่แยกออกไปจากอาคารหลัก และอาคารผู้ป่วยในตึก เป็นแถวชั้นเดียวทั้งสวนดอกไม้ในโรงพยาบาล ซึ่งจะเก็บร่างผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะ พี่หนิง ตอนนี้อยู่ในทำงานเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ หัวหน้าบอกให้ฉันมาดูพี่อีกอย่าง ฉันก็ไม่ได้เจอพี่นานแล้วด้วย หลายวันก่อนรีบร้อนมากเลยไม่ได้คุยกับพี่เท่าไหร่เลย ว่าแต่ครั้งนี้ผู้เสียชีวิตเขาจากไปใส่อะไรล่ะคะ คิดสั้นเลยไปนอนบนรางรถไฟเลย รถไฟทับแล้วทำไมส่งมาที่โรงพยาบาลล่ะคะ เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟพามาส่งนะ ทีนี้เย่ฉันขอเตือนอย่างจริงจังเลยนะ ถ้าวันไหนเธอไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วห้ามไปนอนบนรางรถไฟเด็ดขาด เข้าใจไหมศพไม่น่าดูซะเลย พี่ช่วยมองฉันในแง่ดีบ้างได้ไหมเนี่ย ฉันเป็นห่วงเธอต่างหากเล่า เอ๊ะ พระเจ้าศพนี้นอกจากใบหน้าแล้วไม่มีส่วนไหนที่ดูได้เลย พี่หนิง พี่จะแต่งศพนี้ยังไงคะ ทำความสะอาดร่างกายกับอวัยวะภายในก่อน จากนั้นค่อยนำมาประกอบเข้ากัน นิ้วมือและกระโหลกหายไปบางส่วน เครื่องในก็อยู่ไม่ครบ ไม่แน่ใจว่าถูกบดไปแล้วหรือยัง เดี๋ยวต้องไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยละ ฉันไปด้วยค่ะ ขับรถมาเกือบ1 ชั่วโมง แล้วเดินต่ออีกกว่า10 นาที ฉันกับหลิงฟางอยู่ที่รางรถไฟที่เป็นจุดเกิดเหตุ ตรงนั้นมีชายวัย40 กว่าคนหนึ่งร้องไห้ตามตาบวมอยู่ก่อนแล้ว คุณหมอครับ ฝากลูกผมด้วยนะครับคุณหมอ ตอนมีชีวิตอยู่แกลำบากมามาก ตอนไปก็ต้องส่งเขาแบบสมบูรณ์หน่อย ตอนนี้ยังขาดนิ้วมืออีก2 นิ้วกับกระดูกกะโหลกส่วนบนบางส่วนนะครับ ไว้หาครบแล้วเอามาตกแต่งจนเสร็จเรียบร้อย คุณก็โทรแจ้งญาติคนอื่นได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณ หนิงฟางอธิบายสั้นให้พวกเราฟัง จากนั้นเราสามคนก็แยกย้ายกันตามหาจนถึงบ่ายโมงก่อนจะเจออวัยวะครบทุกส่วน ชายคนนั้นร้องไห้จนแทบหายใจไม่ออก พร้อมประคองกระดูกกะโหลกศีรษะกับนิ้วมือที่เปื้อนเลือดไว้ในมือ <laughs> ฉันกับหนิงฟางมาดูเขาร้องไห้เงียบๆไม่มีใครพูดปลอบอะไร เรื่องของชีวิตและความตาย ปลอบใจไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร สิ่งที่พวกเขาทำได้มีเพียงพยายามอย่างดีที่สุดในการประกอบร่างของเด็กคนนั้นให้ครบถ้วน ให้เขาจากโลกนี้ไปด้วยร่างที่สมบูรณ์ ห้องทำงาน พี่ฉิน พี่ฉินจะมีเรื่องจะขอร้องค่ะ อะไรเหรอ ก่อนหน้านี้ฉันบอกว่าอพาร์ตเมนต์ฉันจะถูกรื้อใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้ตกลงกันเรื่องค่าชดเชยไม่ได้ คนส่วนใหญ่เลยยังไม่ได้ย้ายออกไป แต่เมื่อวานทางฝั่งก่อสร้างขับรถขุดมาหน้าหมู่บ้านแล้วแต่ไม่ให้นักเลงมาขู่อีกเลย เกิดมีการทะเลาะกัน มีคนโดนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บไปหลายคนเลยล่ะค่ะ แจ้งตำรวจหรือยัง แจ้งแล้วค่ะ ตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้ งั้นฉันจะช่วยเธอได้ยังไง ฉันไปสืบมาแล้วทีมงานก่อสร้างเป็นบริษัทอสังหาในเครือเหอกรุ๊ปฉันเลยอยากให้พี่ช่วยเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่เขยให้หน่อยนะคะ ฉันยังไม่เคยยุ่งเรื่องงานของพี่เขยเธอเลย อาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้ ยังไงฉันพยายามลองดูก็แล้วกันนะ ฉันเข้าใจค่ะ ฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่ฝีมือของพี่เขยเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เคยมีคนส่งตัวแทนมาเจรจาบ้าง แต่ไม่มีครั้งไหนที่เป็นแบบนี้เลย เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ของพวกเธอจะเรียกร้องมากเกินไป บางทีที่ทางนั้นทำอะไรเกินเหตุอาจจะมีสาเหตุมาจากเจ้าของอาคาร ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เห็นพ่อบอกว่าตอนแรกคนในอพาร์ตเมนต์ตกลงกันแล้วว่าจะรับค่าชดเชย ต่อมาคณะกรรมการของเจ้าของรู้สึกว่าค่าชดเชยมันน้อยไปเลยอยากเรียกเพิ่ม เซ็นสัญญาไปหรือยัง เซ็นแล้วค่ะแต่ยังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งเดือนก่อนที่ต้องย้ายออก ตอนนี้พวกเขากลับเอารถขุดมาแล้วแถมยังทำร้ายร่างกายกันอีก เลยกลายเป็นว่าฝั่งเอ๋อกรุ๊ปเป็นคนผิดค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเลยว่าใครผิด ฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้พี่เขยเธอฟังก่อน แต่เขาจะจัดการด้วยที่ไหนฉันคงไปก้าวก่ายไม่ได้ ค่ะค่ะ ฉันทราบเรื่องแล้ว เหมือนกับที่เธอว่ามานั่นแหละ ฉันได้คนไปจัดการแล้ว จะไม่กระทบอะไรกับคุณใช่ไหมคะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วตราบใดที่ยังมีคนโลภพวกเขาก็ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีจำเป็นต้องใช้ไม้แข็งจัดการ แต่เราจึงไม่ลงมือเร็วๆนี้ ทำไมล่ะคะ เธอต้องลองถามลั่วยาเอ๋อดู หยาเอ๋อเหรอ ฉันว่าวันนี้ก็คงกลับบ้านไปร้องไห้ และพ่อแม่ของเขาก็คงโทรหาพ่อตากับแม่ยาย เธอลองฟังดูก่อนแล้วกันนะว่าเขาจะเล่าว่าอย่างไง แล้วไว้ฉันจะเล่าให้เธอฟังว่าความเป็นจริงยังไง ขอโทษนะคะที่ทำให้งานของคุณวุ่นวาย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยอยู่แล้ว ลูกน้องของฉันจะไปจัดการ ฉันทำงานก่อนนะ ไว้เจอกัน ค่ะ ไว้เจอกัน เราไปทำงานกันก่อนเถอะ ไว้คืบหน้ายังไงฉันจะมาบอกเธอนะ ขอบคุณนะคะพี่ฉิน บ้านตระกูลเหอ ฉันบอกไปแล้วยังไง ถ้าเธอจะเก็บเด็กไว้ก็ต้องสารภาพมา ถ้าเธอไม่ยอมบอกว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร อีก2 ชั่วโมง ฉันจะให้คนมาช่วยเอาเด็กออก พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เหอหยุนซานเลิกท้าทายขีดจำกัดความอดทนของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ละ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอเป็นน้องสาวฉัน แล้วฉันต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลของเธอ แค่อีก2-3 วันฉันก็สืบเรื่องพวกนั้นได้แล้ว คงไม่ต้องมาเสียเวลาเถียงกับเธอที่นี่หรอก ฉันไม่เข้าใจผู้หญิงธรรมดาทั่วไปก็ท้องก่อนแต่งได้ แล้วพวกเธอก็มีความสุขดี แต่ทำไมตระกูลเหอของเราถึงต้องทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมพวกพี่ถึงต้องแคร์สายตาคนอื่นขนาดนั้นด้วย เธอรู้ได้ไงว่าผู้หญิงที่ท้องก่อนแต่งพวกนั้นมีความสุข ใครก็จะเล่าความลำบากให้เธอฟังกัน คำพูดของพี่เป็นเพียงการสันนิษฐาน ฉันมีความสามารถพอที่จะทำให้ฉันกับลูกมีชีวิตที่ดีกว่านั้นได้ และฉันก็เชื่อได้ว่าฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้ ดูเธอตัดสินใจแล้วว่าจะต่อต้านฉันสินะ พี่รองฉันรู้ว่าการตัดสินใจของฉันในครั้งนี้เป็นการกระทำที่เอาแต่ใจมาก แต่ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาฉันรักแค่คนเดียว ฉันไม่อยากทิ้งเด็กคนนี้ไป โรงพยาบาล ฮัลโหลหยุนซาน พี่รอง พี่เคยรักใครไหม เหมือนจินหลงรับไม่ได้ที่อยู่ๆตัวเล็กก็โผล่มา พี่เลยตีตัวห่างทันที พี่สะใภ้ช่วยตัวเล็กไว้ และพี่ก็แต่งงานกับพี่สะใภ้เพียงเพราะตัวเล็กเปิดใจให้เธอ ถ้าวันหนึ่งพี่สะใภ้ทำอะไรพี่หรือตัวเล็กไม่พอใจ พี่ก็จะหย่ากับพี่สะใภ้ใช่หรือเปล่า พี่รอง พี่เป็นนักธุรกิจทุกอย่างที่พี่ทำก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่พี่เคยนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม ผู้หญิงเป็นได้แค่ตัวประกอบในชีวิตของพี่ ถ้าต่อต้านอะไรนิดเดียว ก็แปลว่าเธอกำลังท้าทายอำนาจของพี่อย่างนั้นเหรอคะ เธออยากพูดอะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นฉัน พี่สะใภ้หรือหวนซินหลง เราก็ต่างเป็นแค่หุ่นเชิดของพี่ทั้งนั้น ตอนนี้พี่ทำลายตระกูลเวินไปแล้ว ต่อไปถ้าพี่สะใภ้ทำอะไรให้พี่ไม่พอใจ พี่จะหย่ากับเธอ หรือไม่ก็ทำลายชื่อเสียงของเธอและครอบครัวให้ผลพี่ด้วยใช่ไหมล่ะคะ เหอยุนซาน ไม่กล้าฟังต่อเลยแฮะ เฮ้ย ห้องน้ำ หน้าตาอย่างเราไปเอาความมั่นใจมาจากไหน คิดว่าคนที่เจอสาวสวยมาทุกรูปแบบอย่างเหอเฉียวหยานจะรู้สึกกับเราต่างออกไปกันนะ ตั้งสติหน่อยชินอีเยล ห้องดับจิต เธอมาทำอะไรอีก พี่จะเสร็จงานเมื่อไหร่ล่ะคะ ใกล้แล้วล่ะ ตกแต่งอีกหน่อยก็ส่งไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพได้แล้ว ฉันมีเรื่องไม่สบายใจอยากคุยกับพี่หน่อยนะคะ ร้านอาหาร กินข้าวเถอะกินเสร็จแล้วดื่มนมสักแก้ว แล้วก็ไปทำอะไรที่ควรทำซะ ฉันอยากดื่มเบียร์นะคะ ฝันไปเถอะ เล่ามาสิ งอแงอะไรอีก พี่หนิง พี่ว่าทำไมคนเราต้องแต่งงานด้วยคะ ต้องที่ไหนกัน ฉันก็โสดอยู่นี่ไง พี่ไม่อยากแต่งงานจริงๆเหรอคะ จะมีผู้หญิงที่ไหนอยากจะแต่งงานกับฉันกันเล่าตัวให้เขาคิดว่างานของฉันไม่ได้นำพามาซึ่งโชคร้าย แต่ครอบครัวของเขาก็คงไม่เห็นด้วยหรอก งานของพี่ไม่ดีตรงไหนกัน คนเราเกิดมาก็ต้องตายกันทั้งนั้น ถ้าไม่มีผู้ดูแลศพมันน่าเศร้ากว่านะคะ เธอคิดว่าใครๆก็คิดแบบนี้เหมือนเธอเหรอ เฮ้ย คืนนี้กลับไปคุยกับเหอเฉียวหยานหน่อยแล้วกัน บ้านตระกูลเหอ เราควรจัดการยังไงกับเรื่องที่ได้ยินมาในวันนี้ดีนะ เมื่อก่อนเรารู้ว่าเหอเฉียวหยานแต่งงานกับเราเพราะตัวเล็ก แต่พอเวลาผ่านไปได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เราดันลืมเรื่องนี้ไป แล้วก็คิดเพ้อฝันไปว่าบางทีเหอเฉียวหยานอาจจะชอบเราอยู่บ้าง แต่ที่หยุนซานพูดในสายทำให้เรารู้ว่าทำไมเหอเฉียวหยานจะต้องชอบเราด้วย ถ้าเป็นการแต่งงานกับคนที่ฐานะเท่ากันกว่านี้หน่อย เราคงไปทะเลาะกับเหอเฉียวหยานไปแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ไม่กล้าทะเลาะกับเขาเลยจริงๆ รู้ว่าจะรับผิดชอบผลที่ตามมาไม่ไหว อยู่เวรอีกแล้วเหรอ เปล่าค่ะ ทำไมกลับดึกล่ะ คุณเศรษฐีฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณหน่อยค่ะ เธอนั่งก่อนสิ เราแยกกันนอนได้ไหมคะ ทำไมล่ะ ฉันอึดอัดค่ะ ตอนบ่ายเหอหยุนซานโทรหาเธอใช่ไหม ไม่ว่าก่อนหน้านี้เราจะแต่งงานกันด้วยเหตุผลอะไร แต่ในช่วงที่แต่งงานกันมา คุณกับครอบครัวของคุณให้เกียรติฉันกับพ่อแม่ของฉันมาก สถานะของคุณทำให้พวกเราสะดวกสบายขึ้นมาก ฉันขอบคุณคุณมาก แต่ความจริงแล้วภายในใจของฉัน ฉันไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นแค่เพื่อผลประโยชน์ และก็กังขาจริงๆเจนนี่พูดออกมาตรงๆได้ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย เธอตกหลุมรักฉันแล้วสินะ ฉันคิดว่าฉันชอบคุณขึ้นมาหน่อยๆแล้วล่ะค่ะ เพราะงั้นถ้าคุณไม่มีธุระอะไรช่วยอย่าโผล่มาให้ฉันเห็นหน้าทุกวันแล้วได้ไหมคะ หัวใจดวงน้อยๆของฉันรับไม่ไหวนะ อีนี่ เป็นครั้งแรกเลยที่เราโดนสารภาพรักรู้สึกเหมือนถูกยัดแมลงวัน500ตัวใส่ปากเลยแฮะ หรือให้ฉันนอนพื้นดีไหมคะ ฉันถอยให้ได้เท่านี้แล้วนะคะ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยฉันคงอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันขึ้นห้องก่อนนะคะ ไม่อาบน้ำเหรอ ตอนกลางวันอาบน้ำที่หอพักแพทย์แล้วล่ะค่ะ จริงสิปกติฉันนอนพื้นได้ แต่ช่วงที่มีประจำเดือนรบกวนคุณเสียสละเตียงให้ฉันด้วยนะคะ แล้วถ้าฉันไม่ยอมล่ะ คุณยังมีน้ำใจให้เพื่อนมนุษย์อยู่บ้างไหมคะเนี่ย เวลาผู้หญิงมีประจำเดือนร่างกายจะป่วยง่ายมาก ถ้าคุณแม่ฉันนอนบนเตียง ฉันแก่ไปจะปวดเอวได้ง่ายมากเลยด้วย ไม่ให้ ไม่อยากต่อยเขาสักหมัดจริงๆ วันรุ่งขึ้น เอ๊ะ ตื่นแล้วเหรอ หมอฉีนแบบนี้หมายความว่าอย่างไงกันนะ ปากบอกว่าไม่ แต่ร่างกายกลับซื่อสัตย์เชียวนะหืม ซื่อสัตย์อะไรกันคะ ฉันแค่ไม่ชินกับการนอนพื้นเท่านั้นเอง ครั้งนั้นมันเป็นแบบนี้แล้วล่ะค่ะ ฉันไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วไปทำงานแล้ว ปรากฏว่าหลายวันผ่านไปเราก็ตื่นขึ้นโดยที่นอนอยู่บนเตียงตลอด แล้วก็ถูกเอ๋อเฉียวหยานเยาะเย้ยไปหลายวัน เฮ้ยปวดหมองน่าอายชะมัด มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย เฮ้ยปวดหมองมันเรื่องอะไรกันน่าอายชะมัด เป็นไปได้ไหมว่าเราชอบเดินละเมอตอนกลางคืนนะ คืนนั้น ยิ่งใช้เวลากับสาวน้อยคนนี้นานเท่าไหร่เราก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงนิสัยเด็กๆที่เธอเผลอแสดงออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ว่าแล้วเชียร์ต้องเป็นฝีมือคุณและยังใส่ร้ายฉันทุกวันอีกนะ โอ๊ย ไอ้จะบ้าเออเฉียวหยานคอยดูนะ เธอ ฝึกเอ๊ะ เออ ทำไมพออยู่กับผู้หญิงคนนี้ทีไรเราถึงได้ทำเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้กันอยู่เรื่อยเลยนะ นะไอชะมัดไม่กล้ามองหน้าเหอเฉียวหยานเลย แต่คิดถึงสายตาเยาะเย้ยของเขาทำไมเราถึงได้ทำแต่เรื่องน่าอายต่อหน้าเหอเฉียวหยานตลอดเลยนะ เขินเหรออย่าแซวได้ไหมคะ รีบลุกขึ้นเถอะถึงเธอจะอยากอยู่บนนี้ทั้งคืนแต่ฉันไม่อยากด้วยหรอกนะ กุกกักกุกกัก ทำไมลุกไม่ขึ้นล่ะเนี่ย อยู่นิ่งๆ เอ๊ะ เธอนอนนิ่งๆอย่าขยับนะ ถึงจะมีผ้านวมกั้นอยู่แต่เรารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเขา ทำตัวไม่ถูกเลย หลังจากนั้น ฉันไปห้องน้ำก่อนนะ ขอโทษนะคะคุณเศรษฐี พรึบ <laughs> เลิกแกล้งหลับได้แล้วฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาเธอหน่อย เธอว่าเราควรทำบางอย่างเพื่อก้าวหน้าขึ้นอีกดีไหม ไม่อย่างนั้นทะเบียนสมรสที่จดมาคงเสียเปล่า ทะเบียนสมรส2ฉบับ18หยวนเลยนะ ฉันมีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค่ะ เดี๋ยวเอามาใช้คืนให้ ฉันอยากได้แค่เธอนะ ฉันขอปฏิเสธ โอเคไม่ล้อเล่นแล้ว ฉันอยากคุยกับเธอเรื่องที่ตัวเล็กจะไปเรียนนะ คุณคุยกับเขาแล้วเหรอคะ ก็ไม่ได้เกลียดโรงเรียนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ใช้เขาไปโรงเรียนธรรมดาหรือโรงเรียนนานาชาติเหรอคะ หลักสูตรของโรงเรียนนานาชาติมีมืออาชีพกว่านักเรียนก็น้อยครูเยอะเหมาะกับเขามากกว่า เนื้อหาที่เขาเรียนอยู่ตอนนี้โรงเรียนธรรมดาไม่มีสอนกัน ให้เขาเรียนเรื่องพวกนั้นที่เขารู้อยู่แล้วใหม่กับเด็กที่อายุเท่ากันก็เสียเวลาจริงๆนั่นแหละค่ะ ใช่ เด็กในวัยเขาไม่ค่อยมีความอดทนกันอยู่แล้ว แต่เขาไปนั่งเรียนเนื้อหาที่เขาเคยเรียนมาก่อนอยู่แล้ว ทุกวันจะทำให้เขาเบื่อได้ง่าย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันได้พูดคุยกับครูที่โรงเรียนและตัดสินใจให้เขารับขึ้นชั้นป.1 เลย 5 ขวบกว่าเรียนชั้นป.1 ได้แล้วเหรอคะ จากความสามารถของตัวเล็กไม่มีปัญหาหรอก อีกอย่างครูคนนั้นก็มีประสบการณ์สอนมากว่า 30 ปี เธอเชี่ยวชาญด้านนี้มาก ดูแล้วจะใจเด็กดีมากด้วย พรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันว่าจะพาเธอกับตัวเล็กไปเจอครูเขาหน่อย ค่ะ ถ้าไม่มีเธอตัวเล็กคงไม่ยอมตกลงไปโรงเรียนเร็วขนาดนี้ <laughs> ช่วยไม่ได้นี่คะ ก็ฉันน่ะน่ารัก ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักอยู่แล้ว